พัฒนช่างเนี่ย การทำงานเริ่มแรกก็คือการขึ้นหุ่น ขึ้นหุ่นด้วย ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งตกแต่งเสร็จสวยสดงดงาม สมัยก่อนก็จะเป็นเมื่อเสร็จแล้วก็จะมาถอดพิมพ์เป็นปูนซีเมนต์ ตัดชิ้นส่วนตัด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 ทอนเพื่อในการถอดง่ายๆ เพราะสมัยก่อนยังไม่มียางซิลิโคน ก็มาใช้แค่ ปูนซีเมนต์ ถ้าเผื่อลึกไปกว่านั้นเองในยุครอรอสามรอสี่ก็จะใช้ปูนเปลือกหอย ที่เขาใช้ปั้นของเพชรบุรีเอามาทำเป็นแม่พิมพ์ ถ้าเผื่อยุคยุคก่อน สองพันห้าร้อย ก็จะเป็นปูนซีเมนต์แล้ว ยุคนั้นก็มาก็มาทำเป็นแม่พิมพ์แต่เนี้ย ยุคก่อนเนี่ยการทำงานเนี่ยพระจะทำองค์เดียว องค์เดียวไม่มีองค์สององค์สามถ้าเผื่อองค์เดียวเนี่ยก็จะขึ้นแกนดิน คือเป็นแกนข้างในก่อนเหลาให้ได้ส่วนปั๊บก็พอกขี้ผึ้ง พอกขี้ผึ้งด้านนอกเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องถอดพิมพ์เพราะเทองค์เดียวก็มาทาขี้งัว เข้าทาขี้งัวเสร็จก็เข้าดินอ่อนดินแก่เข้าลวดแล้วก็เข้าเข้าดินทับลวด เราก็ ปั้นปักจอบ ทำเผา ทำวิธีเตรียมเพื่อจะหล่อโลหะ โลหะของพัฒนช่างเนี่ยก็จะเป็นโลหะที่ ได้ความรู้ถ่ายทอดมาจากพระองค์เจ้าประดิษฐ์มาสู่ปู่เจริญมาสู่ตา ตาตาหลุยตาหลัด ก็จะถ่ายทอดมาในในตระกูล มันเป็นโลหะที่ผสมต่างจาก ชาวบ้านทั่วไป ก็จะเป็นเขาเรียกว่าทองลำอู่ ลำอู่เหลืองลำอู่แดง ลำอู่ขาวหรือทองขาวแปะตัง ที่สมัยโบราณเรียกแปะตังเพราะทองพวกนี้ มันจะมีความหนืดเพราะว่ามีจะมีส่วนผสมของทองแดงที่มาก ทำให้โลหะของเราเนี่ยต่างจาก ชาวบ้านทั่วไปเพราะว่า มันหนืดแต่ว่าพระของเราเนี่ย ต้องทำหนาเพราะว่าทองพวกนี้หนืดถึงจะเทออกมาได้ได้คม ถ้าเผื่อชาวบ้านเนี่ยมายุคใหม่เนี่ยเขาจะจะประหยัดจะเซฟเขาต้องทำบางเขาต้องใช้ทองที่ใสก็ผสมสังกะสีมากทำให้เนื้อโลหะไม่สวย แต่ทองของพัฒนช่างไอ้พวกลำอู่ที่เรียกว่าลำอู่เนี่ยจะสวยเหมือนทองคำ ผิวจะสวยเหมือนทองคำทั้งหมด